พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ HIT ภาค 2 ครับ โดยในภาคนี้จะเปลี่ยนจากแนวแอคชั่นธรรมดาให้กลายเป็นแนว MMO ครับ กราฟิกสวยงามเหมือนกันนะ แต่ว่ามือถือผมไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ขออภัยในคุณภาพกราฟิกด้วยกันแล้วกัน ซึ่งในตอนนี้เขาเปิดแค่ในเกาหลีกับไต้หวันเท่านั้นนะครับ ถนัดภาษาไหนก็ไปเล่นภาษานั้นกันแล้วกันเนาะสำหรับอาชีพของเกมนี้นะครับจะประกอบไปด้วย 6 อาชีพด้วยกันนะครับ มีใครบ้างมาดูกันเลยคลิกทีละคนครับ คนซ้ายสุดนะครับนี่คนนี้คือเป็นนักดาบนั่นเองนะครับ แล้วก็ดูด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่าคนที่2เนี่ยคือสายแท้งนะครับ โคตรน่ารักครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นโลลิก็ตาม ส่วนอาชีพที่3นะครับเป็นดาบคู่ครับ โคตรเท่ครับผมเท่มากๆครับ ส่วนอาชีพต่อมาอาชีพที่4นะครับ อันนี้คือจะเป็นนักเวทนั่นเองครับ ยังคงหุ่นดีและสวยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอาชีพที่5นะครับ อันนี้คือจะเป็น support หรือว่าพระนั่นเองครับ สายโลลิน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย และอาชีพสุดท้ายคือนักธนูครับผม เมื่อเราเลือกอาชีพแล้วนะครับ ไม่ได้มีเรื่องของการแต่งหน้าทำผมนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีระบบ costume ครับ เราสามารถแปลงร่างเป็นคนคนนั้นได้เลยทันทีถ้าเกิดว่าเรามีนะครับ คือพอเราแปลงร่างแล้วเนี่ย status ขึ้นเป็นจำนวนมาก skill ก็ดีขึ้นด้วยอะไรขึ้นด้วยนะครับ และเรายังสามารถเปลี่ยนข้ามสายได้ด้วย ถ้าเกิดเรามีนะ แล้วไอ้พวกนี้หาได้ยังไงใช่ไหมครับ เปิดกาชาปองครับผม สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับง่ายๆเลยท่านผู้ชมดูด้านขวาบนเห็นไหมมันเป็นระบบ auto quest นั่นแหละครับกดปุ๊บมันจะเดินไปให้คุยให้สู้ให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวกดให้ดูเลย กดเสร็จปั๊บเนี่ยดูด้านล่างนะครับมันจะมีบอกระยะทางที่วิ่งเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดอยากจะ warp ก็กดตรงนี้นะที่เป็นลูกศรอ่ะมันก็จะเสียเงินเล็กน้อยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลแล้วก็ยิ่งเล่นไปไกลๆอ่ะตังค์มันก็จะยิ่งเสียเยอะครับส่วนเรื่องของมุมกล้องนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับจะมีคำสั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมนั่นแหละเมื่อเรากดเสร็จปั๊บมันจะมี3โหมดนะครับโหมดนี้คือโหมดมุมมองจากด้านบน ซึ่งมันจะทำให้ frame rate ตกน้อยกว่ามุมมองอื่นๆนะครับถ้าเกิดเรากดอีกก็จะเป็นแบบ action ข้ามไหล่ดูดิ frame rate ร่วงกระจุยเลยครับผมแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ free free อันนี้ก็คือหมุนเองนะครับผมค่อนข้างชอบเวลาที่เราซูมใกล้ๆอ่ะมันจะแบบเบลอด้านหลังเลยครับดูความสวยงามของตัวละครได้เลยเต็มที่ ส่วนการตั้งค่าการต่อสู้นะครับก็มีหลายจุดที่ควรดูไว้นะครับเช่นด้านขวาตรงนี้ครับใครอยากจะ PK หรือว่าเปิดหัวแดงตีกับชาวบ้านเขาได้เลยนะครับเกมนี้ได้เลยจะหวดกันตรงไหนก็แล้วแต่ยกเว้นในเมืองอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นการปล่อยบอทนั่นเองครับซึ่งปกติเวลาเราคลิกที่ quest อ่ะมันก็จะปล่อยให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับส่วนอันนี้คือเป็นการเก็บของเนาะก็บริเวณนี้ไม่มีของให้เก็บมีแต่มอนก็ไม่มีอะไรครับส่วนด้านล่างคือการตั้งค่า skill กับ item นั่นเองครับวิธีการจะปล่อยบอทก็คือให้เราสไลด์ขึ้นก็ได้ครับหรือสไลด์ลงก็ได้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่ามันจะ auto แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะ auto skill นี้เราก็แค่สไลด์ลงเท่านี้เองมันก็จะไม่ทำการ auto ให้ถ้าอยากใช้เองก็กดลงไปได้เลยนะครับส่วนพวก item ก็เหมือนกันนะครับมันก็ใช้วิธีการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้เหมือนกันยกเว้นยาที่เป็น HP นะเกมเนี้ยยา HP มันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับมันจะใส่ให้อัตโนมัติหรือถ้าเกิดเรามียาประเภทอื่นกดตัวบวกก็ได้ครับมันก็จะมีให้เราเลือกเนาะเผื่อแบบเลเวลสูงขึ้นมียาที่ดีมากขึ้นอ่ะก็เปลี่ยนได้เลย คำถามคือ skill เราไปซื้อได้ที่ไหนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาที่เมืองก่อนครับวิธีการกลับเมืองก็กดที่แผนที่ได้เลยนะด้านซ้ายบนนะครับมันจะเปิด World Map ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็คลิกบริเวณเมืองครับแล้วมันก็จะมีคำสั่ง2อัน อันนี้คือให้เดินกลับ อันนี้คือ warp กลับนะครับใช้ตังค์300แล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าในเนี้ยมันมีพวกร้านค้าอยู่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับถ้าเป็นร้านค้า skill เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อมาถึงเมืองแล้วนะครับถ้าเกิดเราเดินหา NPC ไม่เจอนะครับกดตัวนี้ก็ได้ครับนี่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 แล้วเราก็เลือกหาเอาได้เลยว่าเราจะไปหาใคร สมมุติจะไปซื้อหนังสือ skill ก็คือกดตัวนี้นี่แหละครับมันก็จะเดินไปให้เลยเห็นไหมครับหลังจากนั้นมันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาเลยเมื่อเดินมาถึง NPC ครับส่วนการซื้อของก็ง่ายๆครับเราแค่แตะเข้าไป2ทีแค่นี้แหละครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถกดตัวนี้เพื่อทำการซื้อได้เลยครับสำหรับซื้อยานะครับซื้อได้ที่คนนี้นะครับอันนี้เหมือนเดิมเลยแตะเสร็จปั๊บมันก็จะเดินมาหา NPC ให้แล้วก็เปิดหน้าต่างขึ้นมาให้ครับก็จะซื้ออะไรก็แล้วแต่เลยครับซื้อได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเลือดใช่ป่ะเดี๋ยวเลเวลเยอะขึ้น 25-40 ก็จะซื้อเลือดที่มันขั้นสูงกว่าได้ ส่วนยาขาวอันนี้ก็ดีนะ มันจะเป็น buff เพิ่มความสามารถให้เราค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าจะอยู่ได้ 5 นาทีนะครับ ซึ่งมันมีการแจกมาให้เราอยู่แล้วจาก quest นะครับ ถ้าเกิดหมดจริงๆก็มาซื้อได้ แล้วก็นี่คือจะเป็นน้ำยา mana แต่เกมเนี้ย mana มันไม่ได้ปั๊มรัวๆนะ มันจะเป็น buff เพิ่มอัตราการเด้ง SP ให้เราอะไรแบบนั้นแทนนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกอาหารด้วยใช่ป่ะ พวกอาหารเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถให้เราในระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม HP อะไรแบบนี้ครับพอเราซื้อของมาแล้วเนี่ยต้องกดเรียนด้วยนะครับ ก็คือกดที่กระเป๋านี่แหละครับ แล้วก็กดที่หนังสือ skill 2 ครั้งนะครับ มันจะเป็นการเรียนเนาะ ก็อุปกรณ์ก็เหมือนกันนะ เวลาเรามีเวลาเราจะใส่ก็คือกด 2 ครั้งแบบนี้ครับ มันก็จะใส่แล้ว เมื่อเราเรียน skill แล้วนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดตัวของหนังสือ skill ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกดแตะได้เลยนะ แตะปุ๊บแล้วก็แตะด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการบันทึกการใช้ skill นั่นเองครับและ skill พวกเนี้ยมันอัปเกรดได้ด้วยนะ เนี่ยกดตัวเนี้ย แล้วมันก็จะมีบอกว่าต้องใช้ item อะไรในการอัปเกรดบ้างนะครับ อันนี้มีอัตราความสำเร็จด้วยนะ อันนี้คือ 100% เลยครับผม ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอเพื่อนเราเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราแตะตัวนี้ได้เลยครับ ก็จะมีการ add เพื่อนการตั้งทีมกันด้านบนตรงนี้เลยครับหรือถ้าเกิดหาเพื่อนไม่เจอนะครับ กดที่เมนูด้านขวาบนก็ได้ครับ ที่เป็นขีด3ขีดนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปหัวคน2คนอ่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการ add เพื่อนก่อน คือเกมนี้มันจะไม่มี add ขาจรนะ คือเราจะต้อง add กันแบบจริงๆเท่านั้นครับ ก็คือกดบริเวณนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้แหละ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ถูกอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันมันก็น่าจะเจอนะ ระบบกิลของเกมนี้ก็มีนะครับ จะเป็นรูปธงข้างๆกับระบบเพื่อนนั่นแหละ ก็ไปหากิลอยู่กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเรามีกิลแล้วเนี่ย นี่ดูด้านซ้ายล่างครับ มันจะมี 2 ปุ่ม ให้กดปุ่มที่2นะ มันจะเป็นการบริจาคให้กับกิลนั่นเองครับ จะได้รับแต้มกิลมาด้วย เมื่อกิล level up นะครับ มันจะรับคนได้มากขึ้น แล้วก็จะมี status โบนัสเพิ่มขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นหากิลอยู่นะครับ จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ และยังมี quest guild ให้เราทำด้วยนะท่านผู้ชมก็สามารถรับได้เลย5 quest ครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้เราทำไม่ได้นะครับ เราแตะเข้าไปได้นะครับ มันจะมีคำสั่ง refresh เห็นไหมเสียตังค์500ครับ มันก็จะสุ่ม quest ใหม่มาให้นะครับ ส่วนการกดรับ quest ไม่ต้องกดนะ คือมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปทำกิจกรรมพวกเนี้ยมันก็จะผ่านเลย ไหนๆก็มาที่เมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมดีกว่า อันที่2ครับดินเทอร์ครับ อันนี้คือจะเป็นลักษณะของรูปปั้นครับ เราเดินไปเสร็จเราสามารถสักการะเพื่อรับ buff ได้นะครับ นี่ไงนี่ไงรูปปั้น กดตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เขาบอกความแม่นยำบวก3เป็นเวลา4ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการซื้อของที่เป็นพวกอาวุธกับเครื่องป้องกัน แนะนำว่ายังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าช่วงแรกมันได้ของง่ายมาก แล้วมันก็มีแต่ของธรรมดาธรรมดาขายเพราะฉะนั้นข้ามไปก็ได้ ส่วนอันนี้คือการฝากของนั่นเองครับ กดปุ๊บก็เหมือนเดิมครับ เดินมาเสร็จปั๊บเปิดคลังให้เลย อยากจะฝากอะไรก็นั่นแหละ ติ๊ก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 ได้เลยครับ ส่วนที่เป็นรูปไม้กางเขนนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในการฟื้นฟูค่า EXP จากการตายนั่นเองครับ คือเกมนี้ตายแล้วเนี่ยบางทีของมันตกด้วยนะ ไม่ใช่เสีย EXP อย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันจะสามารถกู้ได้ 2 แบบ แบบหนึ่งก็คือใช้เพชรกู้ แต่เพชรต้องเติมเงินไง ซึ่งผมไม่เติมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแหมไม่ถูกจริตเท่าไหร่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เงินก็คือกดลูกศรตัวนี้แหละ มันจะสลับมาเป็นหน้าของเงินนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะกู้ได้น้อยกว่าการใช้เพชรนั่นเองครับ ส่วนนั้นต่อมานะครับ อันนี้คือจะเป็นร้านค้ากิลนะครับท่านผู้ชมจะต้องมีกิลก่อนนะ แล้วเราไปเข้าร่วมกิจกรรมกิลเนี่ยแหละ ก็จะได้รับแต้มกิลมาซื้อของได้ ในนี้เนี่ยจะเห็นว่าซื้อยาได้อาหารได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการตีบวกได้ ตั๋วเปิดกาชาได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกหนังสือ skill ด้วย แต่ว่าบางอันเนี่ยมันล็อกไว้ครับ ก็คือต้องไปเก็บเลเวลกิลให้มันถึงตามที่กำหนดก่อน เช่นอันนี้คือเลเวล5ครับ ส่วนนั้นต่อมาที่เป็นรูปหน้าแมวนะครับ อันนี้คือจะเป็นการรับ quest รองนั่นเองนะครับ วันหนึ่งรับได้8 quest อันนี้ก็อย่าลืมมารับด้วยกันแล้วกันนะครับ และเราสามารถ refresh ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีระดับความ rare ของมันอยู่ด้วยอ่ะ เช่นนี้ขั้น 2 อันนี้ขั้น 1 อะไรเงี้ย กด refresh ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนะครับ อันดับแรกคือการเปิดกระชับปองนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ร้านค้าได้เลยด้านขวาบนนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับ ก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงครับ เพราะว่ามันเปิดได้แค่วันละไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเวล50 จะเปิดได้ 3 ครั้งนะ อันนี้ผมเวล20 ใช่ป่ะ ก็เปิดได้แค่อย่างละ2ครั้งครับ ที่เป็นหมวกนี่คือ costume นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองเอามาลองดูเลยกันละกันครับว่าจะได้ใคร แอนิเมชันการเปิดใช้ได้เลยครับ ดูสวยงามดีครับ ใครเอ่ย skip ได้นะครับ ด้านขวาบน โอ้เป็นนักดาบซะอย่างนั้นเวรกรรมจริงๆ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเปิดตัวสัตว์เลี้ยงต่อเลยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมขอ skip เลยด้วยกัน อุ้ย โอ้โหไม่ skip แล้ว ดีขนาดนี้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยชอบโลลีนะ แต่น้องคนเมื่อกี้ใช้ได้ครับ ผ่านครับผมอ่ะเปิดกล่องนี้ เปิดแค่อันเดียวทำไมมากันเต็มหน้าเลยล่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นนักดาบได้แล้วนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ผมถืออยู่มันไม่ใช่ดาบไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเปลี่ยนไปเนี่ยก็อาจจะลำบากได้นะครับ ก็พยายามหาที่มันเป็นอาชีพเดียวกันจะดีกว่านะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงจะเป็นรูปอุ้งเท้าตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าผมเปิดมาแล้วมันซ้ำครับ คือได้ตัวเดิมเลยนะครับ และทั้ง costume และสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีเรื่องของการหลอมรวมด้วยครับ เมนูมันจะอยู่ที่เดียวกันเลย คือเราต้องใช้ 4 ตัวนะครับในการหลอม แล้วมันก็จะสุ่มมาว่ามันจะได้ดีขึ้นหรือว่ามันได้เท่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเป็นสารานุกรม ยิ่งเรามีพวกข้อมูลหรือว่ามีพวกเนี้ยเยอะก็จะได้รับ status bonus เพิ่มเติมด้วย ส่วนเรื่องของการเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเรื่องของการใส่อุปกรณ์ที่มันดีขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้ก็พูดไปแวบๆแล้วว่าถ้าเกิดจะใส่ของเนี่ยกดแตะ2ทีก็จะใส่เลยนะครับอ้าวเมื่อกี้ผมมีการเปลี่ยนอาชีพเล่นนะครับอาวุธมันหลุดนะครับต้องมาใส่ใหม่ แล้วถ้าเกิดว่าของเราแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยทำไงดีเรากดตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะฟิลเตอร์ให้ อันนี้คือจะเกี่ยวกับพวกอาวุธ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องป้องกันใช่ไหมครับ และอาวุธของสายอาชีพผมเนี่ยมันคือลูกแก้วไงก็วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมแตะ2ครั้งครับ นอกจากนี้บริเวณด้านล่างยังมีคำสั่งจัดเรียงไอเทมด้วยนะครับรวมไปถึงการย่อยของด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากระเป๋าเราจะเต็มอะไรเงี้ยก็ทำการย่อยทิ้งได้นะครับ แต่อย่าไปย่อยไอ้พวกที่มันมีเครื่องหมายแบบนี้นะ เครื่องหมายแบบนี้คือเราสามารถฝากร้านค้าขายได้นะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูกันแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าโอเคเลือกเรียบร้อยแล้วกดตัวนี้นะ เมื่อกี้พูดถึงร้านค้าฝากขายใช่ไหมครับ มันอยู่ตรงนี้นะ แตะเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่ากว่าท่านผู้ชมจะขายได้เนี่ยต้องเลเวล 25 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะล็อกไว้ มันจะขายไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ซื้อได้แล้วนะครับ โดยการซื้อขายเนี่ยใช้เพชรที่เราต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับ ส่วนนั้นต่อมาที่เป็นรูปวงแสงแบบนี้ครับ เมื่อท่านผู้ชมไปทำ quest มาอะไรมาเนี่ย เราจะได้รับหินหน้าตาแบบนี้มา ซึ่งเราสามารถเอามาอัพเสาพวกนี้ได้นะครับ โดยการอัพแต่ละเสาเนี่ยมันจะได้รับ status เพิ่มเข้ามา และมันจะมีอัตราความสำเร็จอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหินมากพอเนี่ยก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกัน และหินนะมันมีหลายสีด้วยนะครับ ดูด้านซ้ายได้นะครับ แต่ละสีก็จะบวก status ไม่เหมือนกันเนาะ และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอัปเกรดไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถมาเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอา status อะไรครับ ส่วนนั้นต่อมาที่เป็นทั่งตีเหล็กนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองครับ วิธีการอัปเกรดเอาแบบง่ายๆเลยนะ ดูด้านซ้ายบนมาเมนูที่ 2 ได้เลยครับ แล้วท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะอัพอะไร สมมติผมอยากจะอัพเครื่องป้องกันกันละกัน ผมก็แตะเข้าไปเลยปึ๊บปึ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วผมก็กดตัวนี้ครับที่เป็นทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรด ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกคนละประเภทกันอ่ะ เป็นอาวุธเป็นอะไรเงี้ย มันจะทำไม่ได้นะ ต้องเลือกที่เป็นหมวดเดียวกันนะครับ แล้วก็มากดตัวนี้ แล้วเราก็กดเลยครับว่าเราจะตีบวกไปถึงเท่าไหร่ อย่างเช่นผมบอกว่าบวก3 มันก็จะบอกเลยว่าจะใช้ไอเนี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ เสร็จแล้วกดตัวนี้ แค่นี้แหละครับ คือการอัปเกรดแบบรวดเร็ว แล้วก็จะมีการสุ่ม option ของอุปกรณ์ด้วยนะครับ ก็คือกดที่อันที่ 3 นี้นะ แล้วมันต้องใช้หน้าตาไอเทมประมาณนี้นะครับ เมื่อเรากดเสร็จปั๊บ มันก็จะสุ่มออกมาว่าจะได้รับพวก status bonus อะไรเพิ่มเติมครับ อันต่อมาที่เป็นรูปหนังสือตรงนี้นะครับ มันคือการบันทึกข้อมูลไอเทมเข้าไปในสมุดนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราบันทึกครบตามที่กำหนดจะได้รับ status bonus เพิ่มเติมนั่นเองครับ อย่าลืมมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นพวกปลีกย่อยแล้วนะครับ อย่างเช่นการลง dungeon นะครับ ซึ่งอันนี้จะเปิดที่เลเวล 25 อันนี้คือจะเป็นพวก quest จริงๆ ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ เพราะว่ามันจะปรากฏอยู่ที่บริเวณด้านขวาบนอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รองอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นว่ามันมี PVP ด้วยใช่ป่ะ คือ PVP เนี่ยมันไม่ได้เป็นการลง arena นะ มันจะเปิดหัวแดงตีกันได้เลยถูกป่ะ เออ นั่นแหละ มันจะมีการสรุปว่าใครมาฆ่าเรา เราไปฆ่าใครตอนไหนอะไรเงี้ยครับ ส่วนนั้นต่อมาตรงนี้จะเป็นการ craft ของนะครับ เกมนี้ก็จะสามารถ craft อาวุธได้ด้วยนะครับ ก็เวลาจะ craft ก็ง่ายๆ เราแตะเข้าไปเลย มันจะมีบอกว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหามาได้จากยังไงบ้าง เช่น เราสามารถซื้อได้ เราสามารถที่จะ craft ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเก็บมาได้ ซึ่งเราสามารถกดได้เลยนะครับ มันก็จะพา warp ไปเลย อย่างเช่นเมื่อกี้ผมกดค้อนมาเนี่ย มันก็พา warp มาเลยว่า item ชิ้นเนี้ยมันได้มาจากการ craft ด้วยนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ แล้วมันไม่ได้ craft ได้แค่อาวุธนะ ดูด้านบนดิ มันจะแบ่งหมวดไว้เครื่องป้องกันพวกอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ สำหรับวัตถุดิบหายังไงนะครับท่านผู้ชมสามารถกดที่ตรงแผนที่ได้นะครับ แล้วก็ไปดูพวก map ต่อสู้อ่ะ สมมติอันนี้ก็แล้วกันอ่ะเราแตะเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยดูด้านขวาตรงนี้ มันจะมีบอกครับว่าไอ้บริเวณเนี้ยมัน drop อะไรอยู่บ้าง แล้วเราก็สามารถกดตัวเนี้ยเพื่อเดินไปได้เลย หรือเราจะ warp ไปก็ได้ครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกนะครับ มันจะอยู่ที่รูปฟันเฟืองในเมนูนะครับเนี่ยด้านขวาล่างตรงนี้นะเห็นไหมแตะเข้าไปได้เลยนะครับ กราฟิกเนี่ยจะอยู่หมวดที่ 4 ตรงนี้นะครับ ไล่ได้เลย อันเนี้ยต่ำสุด อันเนี้ยสูงที่สุดนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือแค่ระดับสูงเฉยๆนะครับ มันยังมี frame rate กระชากบ้างเลยอะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นมาเพียงเท่านี้กันละกันนะครับ เนื่องจากอ่านไม่ออกจริงๆครับ ก็มัวได้ประมาณนี้แหละ